กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมยังอยู่ที่ไร่คุณหนูนะครับอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ยังอยู่กับพี่ชนทิชาครับจะพาผมเดินเที่ยวชมพื้นที่ต่างๆที่ปลูก ซึ่งที่นี่ครับไร่คุณหนูแห่งนี้ครับเขาทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะครับโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวนั่นเอง ก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆค่อยๆหาอะไรมาปลูกเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับถ้าเราพูดถึงกาแฟนะครับก็คือตอนนี้ที่เขารู้จักกันก็คืออาราบิก้าและก็โรบัสต้านั่นเองทางภาคใต้ก็จะปลูกโรบัสต้าซะส่วนใหญ่นะครับทางภาคเหนือก็เป็นอาราบิก้าที่นี่ก็เริ่มปลูกอาราบิก้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ปลูกอาราบิก้าตรงนี้ปลูกได้สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนเป็นรุ่นแรกที่ปลูกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ รุ่นแรก
ทำไมถึงคิดว่าจะที่นี่ต้องมีกาแฟปลูกด้วย
ก็คือแบบก็เห็นที่อื่นเขาก็มีไง ตรงไหนตรงอื่นเขามีสตรอเบอรี่
อืม
มีกาแฟ เราก็จะต้องมีบ้าง เอาเป็นมีกาแฟบ้าง
อืม
เพราะว่าคุณภาพออกมาตามที่เห็นเขาปลูกเป็นเป็นต้นเป็นต้นเป็นที่ชาวบ้านปลูกอะคือได้คุณภาพดี
ครับ อืม
ลูกสวยลูกดก แล้วก็เก็บผลผลิตได้ดี
อืม
แล้วก็เลยกะว่ามาปลูกเป็นสวนเลย มันจะได้เป็นแหล่งแล้วก็เราเกณฑ์ที่รวบรวมของเกษตรกร
ครับ ครับ
พอผลผลิตออกมาเขาก็จะมาให้จะเป็นคนรับซื้อแล้วก็ไปส่งต่ออีกทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผมเหมือนเพื่อนเกษตรกรที่ปลูกอาราบิก้าเหมือนกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่ปลูกมาเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปลูกเหมือนกันแล้วก็เหมือนตรงนี้เป็นศูนย์กลาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว
นะครับ
แล้วก็จะแนะนำให้เขาใช้ตัวเนี้ย
อืม
ตัวมดเขียวตลอดเลย
อืม
เพราะว่าปลูกแล้วมันจะต้นออกมาจะสมบูรณ์สวย
ครับ
แล้วก็ต้นมันจะเสมอกัน
อืม
สังเกตดูมันต้นเหมือนจะเหมือนกันหมดเลย เพราะว่าใช้ตัวมดเขียวรองก้นหลุม
อืม อืมเริ่มต้นด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมุดเขียวนี่แหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ลงก้นหลุมไว้
ลองรองก้นหลุม
อืม
เลยแล้วใบก็จะสวยค่ะ
อืมครับผมที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับอาจจะมองดูเอ๊ะตรงไหนคือกาแฟ
คือหญ้า
นะครับอ่านี่คือจะเป็นกาแฟตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยจะปลูกไปเรื่อยๆเลยนะฮะระยะห่างคือเพิ่งเริ่มปลูกนั่นเองครับแต่ว่าก็จะเห็นว่าจะมีพวกต้นหญ้าอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยคือจะปล่อยขึ้นตามธรรมชาติเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเป็นการยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าหญ้าหรือว่าสารเคมีอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ เพราะว่าไอตัวกาแฟเนี่ยพอหญ้ามันขึ้นสูงเราต้องดายดายแล้วก็เอาหญ้านี่แหละไปล้อม
อืม
โคนรอบโคนเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราใช้ยาฆ่าหญ้ามัน รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าต้นมันจะเหลืองหมดเลย
อืมคือต้นกาแฟนี่นะที่โตขึ้นไปนี่นะ
กาแฟ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าราก
นะจะไม่สมบูรณ์จะไม่เขียวแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
อืม
รากมันจะดุดเขาว่ารากมันดุด ยาฆ่าหญ้าน่ะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับเหมือนประมาณว่ายาฆ่าหญ้าก็ลงไปในดินแบบนี้นะฮะแล้วก็เหมือนรากเนี่ยจะไปดูดซึมในตัวสารเคมีต่างๆแบบนี้มาทำให้ต้นนั้นไม่สามารถเจริญเติบโตได้เขาบอกว่าอะไรที่เราใช้รับประทานนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมันเป็นอินทรีย์แล้วเนี่ยก็มั่นใจได้ถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของเมล็ดกาแฟก็ตาม
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะครับถึงถึงว่าเรานำเมล็ดกาแฟไปแล้วจะผ่านขั้นตอนกระบวนการผลิตเยอะแยะมากมายฮะแต่ถ้าเกิดจุดเริ่มต้นของการเป็นอินทรีย์แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปลูกเอง
ปลูกค่ะ
ก็สุขภาพดีนะครับผู้บริโภคก็ได้รับประทานสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะครับช่วงนี้คืออายุประมาณเท่าไหร่นะฮะที่ปลูกนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เพิ่งจะปลูกได้สามเดือนค่ะ
สามเดือนกาแฟที่เขาออกจริงๆเก็บผลผลิตได้นี่อยู่ในช่วงไหนฮะ
อยู่ในช่วงอีกประมาณสองปี
สองปี
ค่ะสองปีจะ
รอดูสองปี
จะเริ่มเก็บได้ผลผลิตใช่ค่ะ
จะเริ่มเก็บผลผลิตได้สำหรับรุ่นแรกที่เราจะเก็บกัน
ใช่ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับและนี่ฮะคือการเริ่มต้นในการปลูกกาแฟนะครับเกษตรกรท่านไหนที่อยู่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือที่สามารถปลูกกาแฟได้เขาก็ปลูกกันเยอะนะฮะ
ปลูกได้เยอะค่ะปีนี้ปลูกกันเยอะหัน
ลองหัน มาใช้วิธีการปลูกแบบอินทรีย์แบบนี้ดูนะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวดูนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ในไร่คุณหนูแห่งนี้นี่เองแต่ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายได้ข่าวว่าปลูกข้าวด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีข้าวด้วยเอ้า
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับที่เขาบอกว่าปลูกข้าวตามไหล่เขาแบบนี้เขาปลูกกันได้ยังไงที่สำคัญครับเป็นเกษตรอินทรีย์ใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนี่แหละครับติดตามในครั้งต่อไปกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด